เราจะฝึกธรรมะ ก็เปรียบเหมือนกับ เราจะไป ฝึกเป็นนักกีฬา ฝึกออกกำลังกายกำลังใจของเรา ถ้าเราไม่ไปฝึก กายก็มันจะไม่แข็งแรง จิตมันก็จะไม่แข็งแรง เผลอๆ โอ้โห ตั้งใจจะมา Ariyamunee โอ้ ตั้งใจอย่างดีอย่างดีเลย โอ้ ไม่กลัวกรรม ไม่กลัวมาร ไม่กลัวทุกข์ ไม่กลัวอะไรเลย เพราะใจมัน ชนะกรรมชนะมารได้ ไม่แน่นะ บางที บางคนมายังไม่ถึงครึ่งทางก็แพ้แล้ว บางคืนคนมาถึงพอดีแพ้พอดีเลย ต้องฝึกจิต ข่มจิตข่มกาย เข้มแข็งกายเข้มแข็งจิต จิตไม่อ่อนแอ ถ้าจิตไม่อ่อนแอ จากเราไม่สบาย เราเป็นนู่นเป็นนี่ ถ้าจิตเข้มแข็ง การเป็นมันก็จะเบา มันจะน้อย มันก็จะหายไว ที่ฝึกแล้ว การเป็นมันก็จะกินเป็นเรานาน หายยาก อย่างนี้เป็นต้น พิจารณาดีๆนะ คำว่า อานาปานุสติ ถ้าใครเจริญได้ มันชนะกรรมได้จริงๆ นี่แหละชนะใจชนะกาย นะ กายไม่เป็นทุกข์ จิตไม่เป็นทุกข์ ไม่ยึดมั่นยึด เขายึดเรา ไม่ยึดในทั้งหลายทั้งปวง ในการเกิดการแก่การเจ็บการตาย เราก็จะอยู่ เรียกว่า กับไตรลักษณ์อย่างสม่ำเสมอ นั่น แล้วมันก็จะภาวนาจิตเป็นเนืองนิด ก็รู้อยู่กับสติ